โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับใน Facebook นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สตรีมเกมนะครับหรือว่าไลฟ์สดขายของนะครับแล้วมียอดคนดูไลฟ์สดน้อยนะครับอะไรอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับเราก็อย่าลืมติ๊กนะที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkta.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเนี่ยก็เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มคนดู live stream F3 ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการก็จะมีระยะเวลานะครับในการขึ้นของคนดูนะครับที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีตั้งแต่30นาทีนะครับถึง240นาทีนะครับเราก็จะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนี่ครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนี่ครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่ Facebook นี่ครับเราก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูนี่ครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของไลฟ์สดด้านบนตรงนี้เลยนี่ครับ แล้วก็นำลิงก์กลับมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนี้ครับอยากเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกี่คนนะครับก็ใส่ได้เลยนี่ครับผมก็จะใส่ไปที่100นี่ครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ พอเรากดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะก็จะขึ้นแบบนี้เลยนี่ครับเราได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะที่เราเลือกมานะครับเราก็จะเป็นลิงก์ของไลฟ์สดเนี่ยที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าใส่ลิงก์ไลฟ์สดมาไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูจะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับ ต่อมานี้ครับก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับเติมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่1 บาทเองนะครับคุณผู้ชมก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ เขาก็จะมี QR Code นะขึ้นมาสแกนแบบนี้แล้วนะครับก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับก็กดคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับ แล้วพอทำรายการโอนเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานี้ครับก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชูเพย์นี่ครับ อันนี้ช่องทางชูเพย์ตรงนี้ก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับก็เลือกกันได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนี่ครับและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนี่ครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้ครับยอดคนดูไลฟ์สดของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง134 คนกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับแป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้ยอดก็ได้ขึ้นมาครบกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับพอยอดคนดูไลฟ์สดขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นี้ครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ แล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อมีกันเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ